รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณปิด ITV ชั่วคราว 1 เดือน อ้างปัญหาข้อกฎหมายและการส่งมอบอุปกรณ์ แต่ขอให้ครม.เป็นผู้ชี้ขาดวันอังคารนี้
ประธานคมชหนุนแนวคิดนายกรัฐมนตรีที่จะมอบให้นายโฆสิตปั้นเปี่ยมรัตน์เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแทนหม่อมอุ๋ยที่ลาออก ด้านครม.ถือโอกาสกดดันให้ปรับครม.ล็อตใหญ่ทั้งเปลี่ยนและเพิ่มตำแหน่งใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวค่ำ ITV คืนนี้วันอาทิตย์ที่ 4 มีนาคม 2550 ค่ะ
แม้ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะได้มีการตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาดูแลการแก้ปัญหาของ ITV เพื่อที่จะทำให้หลังการส่งมอบ ITV กลับไปยังสปน.สามารถออกอากาศต่อไปได้แล้วนะครับแล้วก็มีการพิจารณากันด้วยนะครับว่าสามารถให้อสมทเข้ามาบริหาร
ค่ะ
ITV ได้หรือไม่นั้นจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีการประชุมนะครับเป็นการประชุมในส่วนของ บอร์ดของอสมทแต่ว่า